สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพิมนลินทร์เมธีธานันท์ ชื่อเล่นชื่อเมย์ค่ะ อยู่สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คติประจำใจ ทำในสิ่งที่ชอบ รักในสิ่งที่ทำค่ะ ความภูมิใจที่ได้เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยฟาร์อีสเทอร์นนะคะ ก็คือได้เรียนรู้การอยู่ร่วมกันกับเพื่อนๆพี่ๆในรั้วมหาวิทยาลัยค่ะ แล้วก็รู้สึกภูมิใจมากค่ะ ที่ได้อยู่ในสถาบันแห่งนี้ เพราะสถาบันแห่งนี้ มุ่งเน้นคุณธรรมและวิชาการให้กับนักศึกษาค่ะ ดิฉันเชื่อว่าหากจบไปแล้วจะสามารถเป็นผู้ประกอบการที่ดีและมีคุณภาพค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมาลาตีมุกเพชร ชื่อเล่นของขวัญ สาขาภาษาอังกฤษธุรกิจ คณะศิลปศาสตร์ค่ะ คติประจำใจ Remember the compliment you receive, forget the insults. จงจดจำคำชมที่ได้รับและลบลืมคำดูถูกที่ได้ยินค่ะ ความภาคภูมิใจในการเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยฟาร์อีสเทอร์นคือก้าวแรกที่ตั้งแต่เข้ามาเรียนแห่งนี้ ดิฉันมีความภาคภูมิใจ เพราะว่ามหาวิทยาลัยแห่งนี้ถึงแม้จะดูไม่อบอุ่นมาก แต่เราก็อยู่กันแบบพี่น้องครอบครัวเดียวกันทั้งนั้น ดิฉันคิดว่าที่นี่แหละค่ะ คือมหาวิทยาลัยที่จะทำให้ดิฉันเป็นบัณฑิตในอีกสี่ปีข้างหน้าขอบคุณค่ะ
หมายเลขสาม นางสาวกรรณิกา พ่วงโชติ ชื่อเล่น จ๊ะจ๋า สาขาการจัดการการท่องเที่ยว คณะบริหารธุรกิจ คติประจำใจ อย่าท้อแท้ในสิ่งที่ยังไม่ได้ทำ อย่าผิดหวังในสิ่งที่ยังไม่ได้เริ่มต้น ความภาคภูมิใจที่ดิฉันมีต่อมหาวิทยาลัยแห่งนี้ ก้าวแรกที่ฉันได้เข้ามามหาวิทยาลัยแห่งนี้ ทำให้ดิฉันรับรู้ถึงอะไรหลายๆอย่าง แล้วทำให้ดิฉันมีความคิดที่ว่า มหาวิทยาลัยแห่งนี้เป็นมหาวิทยาลัยที่มีคุณภาพ มีความพร้อม สามารถสอนให้ดิฉันเป็นผู้ประกอบการที่ดีในอนาคตได้ อีกทั้งยังส่งเสริมให้นักศึกษามีความรู้คู่คุณธรรมจริยธรรม ตามปรัชญาที่มีอยู่ว่า เลิศคุณธรรม ล้ำปัญญา สร้างคุณค่า คนสมบูรณ์ แล้วยังทำให้ตัวดิฉันตระหนักถึงการเป็นนักศึกษาที่ดี มีคุณภาพมากขึ้น แล้วดิฉันเองพร้อมที่จะพูดกับใครต่อใครได้เลยว่า ดิฉันเป็นส่วนหนึ่งของมหาวิทยาลัยแห่งนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลขสี่ค่ะ ชื่อนางสาวปริชาติอินทญาต ชื่อเล่นแพรว สาขาการสื่อสารการตลาด คณะนิเทศศาสตร์ คติประจำใจ ชีวิตมีแค่ครั้งเดียว แต่ถ้าใช้ให้ถูกแล้ว แค่หนึ่งครั้งนั้นก็เพียงพอแล้ว ความภาคภูมิใจที่ได้เป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยฟาร์อีสเทอร์น ดิฉันมีความภาคภูมิใจมากค่ะที่ได้เป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยฟาร์อีสเทอร์น และดิฉันเชื่อว่าที่นี่จะสอนให้ดิฉันเป็นคนดีและจบไปเป็นผู้ประกอบการที่ดีและมีความซื่อสัตย์ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววาสนาอานนท์ ชื่อเล่นส้มโอค่ะ เป็นตัวแทนมาจากสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ คณะบริหารธุรกิจค่ะ คติประจำใจ เรียนดี ทำดี คิดดี แล้วจะดีในอนาคตค่ะ ความภูมิใจที่มีต่อมหาวิทยาลัยฟาร์อีสเทอร์นแห่งนี้ มหาวิทยาลัยฟาร์อีสเทอร์นเป็นมหาลัยที่สร้างบัณฑิตที่มีคุณภาพ และก็เก่ง และก็สามารถเป็นผู้ประกอบการที่ดีไม่น้อยกว่าสถาบันไหนเลยค่ะ ที่สำคัญมหาวิทยาลัยฟาร์อีสเทอร์นของเราอยู่ด้วยกันอย่างอบอุ่น เป็นพี่ เป็นเพื่อน เป็นน้อง อยู่ด้วยกันแล้วก็สบายใจ ชักจูงกันไปในทางที่ดี ไม่น้อยหน้าไปกว่าสถาบันไหนๆ มหาวิทยาลัยฟาร์อีสเทอร์นของเรานี่แหละค่ะ คือมหาลัยที่ดีเลิศที่สุดค่ะ ในสำหรับของตัวดิฉันเองค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวมุจรินทร์ พรหมสวัสดิ์ ชื่อเล่นว่าบู สาขาการบัญชี คณะบริหารธุรกิจ คติประจำใจของดิฉันก็คือ คนจะดีดีได้ไม่ว่าอยู่ที่ไหน คนจะดีดีได้ไม่ใช่ว่าใคร แต่คนจะดีดีได้อยู่ที่ตัวเราเองค่ะ ความภาคภูมิใจที่ได้มาเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยฟาร์อีสเทอร์น จากก้าวแรกที่ได้เดินทางเข้ามาสู่รั้วมหาวิทยาลัย ทำให้ได้รับความอบอุ่นจากคณะอาจารย์ และรุ่นพี่เป็นอย่างดีค่ะ ทางด้านการดูแลแนะนำ และปลูกฝังความรู้ ดิฉันคิดว่าสามารถนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์กับอาชีพ และเป็นผู้ประกอบการที่ดีในอนาคตค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวเมธินีศรีวิชัย ชื่อเล่นชื่ออีฟ จากคณะบริหารรัฐกิจ สาขารัฐประศาสนศาสตร์ คติประจำใจ ความสวยไม่ได้วัดที่คุณค่าของคน แต่ความเป็นคนวัดที่จิตใจ ความภาคภูมิใจในมหาวิทยาลัยฟาร์อีสเทอร์น ดิฉันภูมิใจที่มีเพื่อนมีพี่มีน้องและครูบาอาจารย์ที่คอยให้คำแนะนำและปรึกษาที่ดีค่ะ และมหาวิทยาลัยฟาร์อีสเทอร์นสามารถสร้างบุคลากรที่จบไปแล้วมีคุณภาพ และมีคุณธรรมประกอบกับสังคมที่มีความสุขได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
你好，我叫李田静。สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกัสมาแสนหลวง ชื่อเล่นมิว สาขาภาษาจีนธุรกิจ คณะศิลปศาสตร์ คติประจำใจ ไม่มีใครสามารถลิขิตชีวิตเราได้นอกจากตัวเราเอง ความภาคภูมิใจที่ได้มาเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยฟาร์อีสเทอร์น ดิฉันภูมิใจอย่างยิ่งที่ได้มาศึกษาต่อที่นี่ค่ะ เพราะดิฉันเชื่อมั่นว่ามหาวิทยาลัยฟาร์อีสเทอร์นจะทำให้ดิฉันเป็นคนดีมีคุณภาพและเป็นผู้ประกอบการที่มีศักยภาพในอนาคต ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ หมายเลขหนึ่ง นายชาครีวิทย์สุขสอน ชื่อเล่นดีม สาขาการจัดการการท่องเที่ยว คณะบริหารธุรกิจ คติประจำใจ ประสบการณ์ที่ขาดการเรียนรู้ ยังดีกว่าการเรียนรู้ที่ไร้ประสบการณ์ครับ ความภาคภูมิใจของผมที่มีต่อมหาวิทยาลัยฟาร์อีสเทอร์น มหาวิทยาลัยฟาร์อีสเทอร์น เป็นมหาวิทยาลัยที่สามารถผลิตนักศึกษาที่ดี มีคุณภาพ และเป็นผู้ประกอบการที่ดีในอนาคตได้ครับ และมหาวิทยาลัยแห่งนี้แหละครับ ที่จะทำให้ผมมีอนาคตที่ยิ่งใหญ่ มีเกียรติ และศักดิ์ศรี ไม่แพ้มหาวิทยาลัยอื่นครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับกับผมนายณัฐพล ผลแก้ว ชื่อเล่นชื่อบิวครับ มาจากสาขารัฐประศาสนศาสตร์ คณะบริหารธุรกิจ คติประจำใจ ยามตุ๊กบ่มีคนตวย ยามรวยตวยกันไปปุ๊ก ความภาคภูมิใจที่ได้มาเป็นนักศึกษามหาลัยฟาร์อีสเทอร์นแห่งนี้ มหาลัยฟาร์อีสเทอร์นแห่งนี้เป็นมหาลัยที่มีชื่อเสียงที่ดี คณะอาจารย์ทุกท่านคอยให้คำปรึกษาในทางที่ดี ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ หมายเลขสาม ชื่อนายพิทยาโปเซียนนท์ ชื่อเล่นชื่อไมค์ มาจากสาขาการบัญชีคณะบริหารธุรกิจ คติประจำใจของผมก็คือ เราช่วยเหลือผู้อื่น อย่าไปจำใส่ใจ ใครช่วยเหลือเราจงจำไว้ตลอดชีวิต ความภาคภูมิใจที่ผมได้มาเป็นนักศึกษาในมหาวิทยาลัยฟาร์อีสเทอร์นก็คือ ก้าวแรกที่ผมเข้ามา ผมสัมผัสได้ถึงความรัก ความอบอุ่น รวมถึงท่านคณาจารย์ทั้งหลายทุกท่าน ซึ่งในกรณีของผม การสมัครเรียนและกยศมีปัญหาผิดพลาด ท่านอาจารย์ก็คอยช่วยเหลือและให้คำแนะนำผมอย่างเต็มที่ และชี้แนะแนวทางให้ประสบผลผลสำเร็จ และการดำเนินการสำเร็จไปด้วยดีครับ ผมภาคภูมิใจที่สุดครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมหมายเลขสี่ ชื่อนายสุภกรขันเขียว ชื่อเล่นชื่อบอล กำลังศึกษาอยู่สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คติประจำใจ อย่าหยุดฝันถ้าไปไม่ถึง ความภาคภูมิใจที่ได้มาเรียนที่มหาวิทยาลัยฟาร์อีสเทอร์นก็คือ ประทับใจในการเรียนการสอน และสามารถสร้างผู้ประกอบการที่ดีในอนาคตได้ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมหมายเลขห้าชื่อนายสรุต ณ ป้อมเพชร ชื่อเล่นชื่อต้าครับผม กำลังเรียนสาขาอังกฤษธุรกิจ คณะศิลปศาสตร์ครับผม คติประจำใจของผมคือ ไม่มีสิ่งยิ่งใหญ่สิ่งไหนที่จะสำเร็จได้โดยไม่มีความกระตือรือร้นครับผม ความภาคภูมิใจของผมที่ได้เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยฟาร์อีสเทอร์นคือ ผมได้มาศึกษาในสาขาที่ผมรัก และมีการต้อนรับจากคณะอาจารย์ที่น่ารักทุกคนและพี่ๆครับผม
สวัสดีครับ ผมนายณัฐวิทย์วงศ์ลาน ชื่อเล่น ชื่อน็อต สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ คณะบริหารธุรกิจ คติประจำใจ การกระทำดีกว่าคำพูด ใช่ว่าพูดและจะทำได้อย่างที่พูด ความภูมิใจที่ได้มาศึกษาในมหาวิทยาลัยฟาร์อีสเทอร์น ผมคิดว่ามหาวิทยาลัยฟาร์อีสเทอร์นทำให้นักศึกษาเป็นคนที่ดีในอนาคต และยังสามารถทำให้นักศึกษามีการประกอบอาชีพที่ดีในอนาคตอีกด้วย ขอบคุณครับ
สวัสดีพี่น้องตั้งหลาย ตึงหญิงตึงจาย สวัสดีครับ ผมชื่อนายนำพล ทะพลอยหนุน ชื่อเล่นชื่อบิ๊ก สาขาการจัดการอุตสาหกรรม คณะบริหารธุรกิจ คติประจำใจ ถึงผมจะบ่หล่อเหมือนโดม แต่ผมก็ใจ๊โฟมที่โดมโฆษณาครับ ความประทับใจต่อมหาวิทยาลัยฟาร์อีสเทอร์น ผมมีความภาคภูมิใจที่ผมได้ศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยฟาร์อีสเทอร์นแห่งนี้ เพราะว่าผมตั้งใจอยู่แล้วว่าจะมาศึกษาต่อที่นี่ เพราะว่ามหาวิทยาลัยฟาร์อีสเทอร์นช่วยสร้างคนที่จบไปให้เป็นผู้ประกอบการที่ดีและมีคุณภาพ ดังปรัชญาที่ว่าไว้ เลิศคุณธรรม ล้ำปัญญา สร้างคุณค่าคนสมบูรณ์ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายชโนไทยจันแก้ว ชื่อเล่นชื่อเนมครับ จากสาขาจีนธุรกิจ คณะศิลปศาสตร์ คติประจำใจ ไม่กล้าก็ไม่มีวันเดินหน้าครับ ความภาคภูมิใจที่มีต่อมหาวิทยาลัยฟาร์อีสเทอร์นแห่งนี้ ผมภูมิใจอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นนักศึกษาที่มหาวิทยาลัยฟาร์อีสเทอร์น เพราะมหาวิทยาลัยแห่งนี้มีความสอนที่มีคุณภาพและทันสมัย ผมมั่นใจอย่างยิ่งว่ามหาวิทยาลัยแห่งนี้จะทำให้ผมเป็นผู้ประกอบการที่ดีและมีคุณภาพอย่างยิ่งครับ ขอบคุณครับ
はじめまして、私はヒロです。どうぞよろしくお願いします。สวัสดีครับ ผมชื่อนายกิติทัศน์คาวากุชิ ชื่อเล่นชื่อฮีโร่ครับ อยู่สาขาญี่ปุ่นธุรกิจ คณะศิลปศาสตร์ คติประจำใจชีวิตไม่ได้ง่ายเหมือนที่เราเห็น แต่ก็ไม่ได้ยากเหมือนที่เราคิด ความภาคภูมิใจที่ได้มาเป็นนักศึกษาในมหาวิทยาลัยฟาร์อีสเทอร์น ผมภูมิใจมากครับที่ผมได้เข้าศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยฟาร์อีสเทอร์น มหาวิทยาลัยฟาร์อีสเทอร์นได้มีแนวทางในการสร้างให้นักศึกษามีความเป็นผู้ประกอบการที่ดีในอนาคต และยังปลูกฝังจิตใต้สำนึกให้นักศึกษาในด้านคุณธรรมและจริยธรรมอีกด้วยครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายจักรพัฒน์ มิ่งหมัด ชื่อเล่นชื่อจำ สาขาการสื่อสารการตลาด คณะนิเทศศาสตร์ คติประจำใจนะครับ Well done is better than well said การลงมือทำดีกว่าคำพูดที่สวยหรู ความรู้สึกที่ผมมีให้กับมหาลัยฟาร์อีสเทอร์นนะครับ ผมรู้สึกภาคภูมิใจมากที่ได้เป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยฟาร์อีสเทอร์น ก้าวแรกที่ผมเดินเข้ามา ผมรู้สึกว่าที่นี่อบอุ่นมากครับ รุ่นพี่และอาจารย์ดูเป็นกันเองมากครับ ผมชอบการเรียนการสอนของที่นี่มาก การเรียนการสอนของที่นี่สามารถตอบโจทย์การเป็นผู้ประกอบการที่ดีได้ในอนาคตครับ ผมเชื่อว่าถ้าผมจบจากมหาวิทยาลัยฟาร์อีสเทอร์นนี้ ผมจะสามารถเป็นผู้ประกอบการที่มีประสิทธิภาพในอนาคตได้ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนายศักดิทัศน์ ประพุทธา ชื่อเล่นชื่อกาย สาขาการประกอบการ คณะบริหารธุรกิจ คติประจำใจ อดีตไม่สำคัญ ปัจจุบันทำให้ดีที่สุด ความภาคภูมิใจที่ได้มาเป็นนักศึกษาฟาร์อีสเทอร์น ผมมั่นใจว่า มหาวิทยาลัยแห่งนี้สามารถตอบโจทย์การเป็นผู้ประกอบการของผม สามารถสร้างผู้ประกอบการที่ดีในอนาคต มีจริยธรรม และสามารถที่จะเป็นผู้ประกอบการที่ดีต่อสังคมได้
Soon there'll be nothing at all to the concrete angels.